นี่คือกิจวัตรประจำวันของผม เด็กชายคนหนึ่ง ที่เชื่อมั่นว่าสังคมเปี่ยมไปด้วยคนดี ลองดูตรงนั้นสิครับ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปอะไรหลาย ๆ อย่างก็เปลี่ยนตาม จากคนดีที่เคยมีมากล้น ในวันนี้กลับลดน้อยลง ยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ในวันนี้ นั่นทำให้ผมเริ่มสงสัยในสภาพของสังคมปัจจุบัน เกิดเหตุการณ์เลวร้ายขึ้นแต่ไม่มีใครสนใจ สิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ คนที่ทำดีก็ถูกมองข้าม แต่คนที่ทำชั่วก็ถูกปล่อยปละละเลยไป ในสังคมปัจจุบันยังเหลือคนดีอยู่จริงหรือ